โทษครับนะครับ อ่าโอเคอีกครั้งจากสามหรือสี่มา อ่า ง่าย อ่า เอ่อตอนนี้ผมใช้มือขวาล็อกมือซ้ายอยู่ เอาหัวลงครับโอเค ใช่ไหมแล้วถ้าเราล็อกเนี่ยคอเขาผงกขึ้นมันจะรั้งคอ แล้วทำให้คอเขา คอเขาอันนี้ก็งกขึ้นไม่ได้มันต้องกดตลอด
อ๋อ กดไว้ตลอด
อ๋อแล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคอเสื้อ
เสื้อเนี่ยมันจะช่วยรั้งคอทำให้
อ๋อก็คือว่าทำทำอย่างนี้กับเขาเลยใช่ไหมครับ
คือคือ เขาจะดิ้นไม่ได้
ใช่ คือแขนเขาจะถูกล็อก
ดิ้นลำบากขึ้น
แขนเขาจะถูกล็อกอยู่ลักษณะนี้ แล้วคอมันจะตึงถ้าถ้าใครไม่กลัวเสื้อยืดเอาลองทำอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะแล้วก็เอาข้างหน้าปิดก่อนนะเอ้ยข้างหลังปิดก่อนแล้วก็ข้างหน้าเห็นไหมตอนนี้ หนึ่งมันมองไม่ค่อยเห็น หนึ่งมันมองไม่ค่อยเห็นสอง อันนี้มันจะ มือเขาเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวไม่ค่อยได้
มันจะลำบากมันตึง
เพราะว่าหนึ่งมันมองไม่ค่อยเห็นหายใจไม่ค่อยสะดวกแต่หายใจได้ไม่สลบ อย่างเงี้ยยิ่งเวลาเราล็อกขึ้นเนี่ยมันจะตึงหมดเลย ยกไม่ได้ละยิ่งเราล็อกข้างเมื่อกี้ด้วยก็ ล็อกมันจะล็อกได้ง่ายขึ้นไม่จำเป็นต้องล็อกแบบตัวหัวแบบเมื่อกี้ก็ได้ล็อกแค่นี้ก็ได้ละ เพราะว่าแขนมันตึง
แล้ว
คือการใช้แทนกุญแจมือกรณีที่เราคุมไปหนึ่ง ถ้าเขาเปิดตาเราไม่ได้ปิดตาเขาเขายังมองเห็นยังมีโอกาสตัดสินใจ พอเขาเห็นจังหวะนู่นนี่นั่นได้ใช่ไหมแต่ถ้าเขาปิด แต่ถ้าในคอทำให้เขาต้องอยู่บังคับให้เขาอยู่ นี่คือการใช้แต่เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะสอนเรื่องของการใช้เสื้อแทนไอ้นี่ให้มันล็อกอย่างนั้น โดยที่ไม่ต้องถอด อีกทีนึง